อุ้ยทำมุมสวยมาก <laughs> โอ้สวยสวยสุด stage โอ้โหดูวิว บ้าจัด โอ้โห ยอมรับนะว่าทำดีมากครับทุกคนและเราไป stage ลับกันครับหนึ่งโอ้ก่อนที่จะไป <laughs> 3 139ไป140โอ้โหขออนุญาตดับเพลงที่เปิดไว้แล้วก็เปิดเพลงเองนะครับเป็นเพลงนี้มา โอเค เพิ่มเพลงให้ตัวเองหน่อยนะครับ <laughs> จะได้เดือดเดือดโอ้โหมาปุ๊บก็พลาดเลยด้วย เอาใหม่ครับเมื่อกี้อ่อนให้อ่อนให้ มา โอเค โอเค โอ้โหนี่แค่140แล้วเนี่ย <laughs> เริ่มเป็นแบบ tower แล้ว โอเคครับ โอเคครับ เกือบไปทุกคนเมื่อกี้ ไปไหนต่อ โอเค <laughs> เริ่มมุดเริ่มมุด โอ้โหโดดไม่ได้โอเค โอเค โอเค โอเคได้อยู่โอเค tower นี้ โอเค โอเค ไปไหนต่อ โอ้จบแล้วครับ tower แรก <laughs> ถึงสีฟ้า insane และสู่สีดำครับ 0.02% นะครับ ของโลก <laughs> เราจะผ่านหรือเปล่าดูดีว่ามันจะยากอะไรสักแค่ไหนเชียวนะครับโอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้แค่ stage เดียวก็เริ่มแบบ อุ้ย อุ้ยเริ่มแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้เฮ้ยยังไม่มี save เหรอ <laughs> ด่านเดียวเริ่มยาว โอ้โหแล้วดูครีเอทีฟจัด แต่ละโอ้โหแต่ละ obby แต่ละ stage นี่คือแบบ คิดมาดีแล้วเนี่ยฮะ <laughs> สุดจัดเนี่ย142เก๋ได้อยู่ได้อยู่ดูเนี่ยดูดิ <laughs> ทำมาสวยอะศิลปะมากเลยครับ โอ้10 เต็ม 10เนี่ยครับ ความดีไซน์เนี่ยผมให้10 เต็ม 10เลยนะครับความยาก9 เต็ม 10เนี่ยครับตอนนี้นะ อนาคตน่าจะ100 เต็ม 10 <laughs> อย่ายากเกินไปนะบางทีก็ไม่หนุกใช่ไหมนี่แหละมันต้องแบบประมาณนี้แหละกำลัง เต็มคำนะเขาเรียกว่ากำลังอิ่มกำลังอิ่มเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่งั้นยากเกินจะท้อนะครับเหมือนที่ผมเคยเล่นนะ <laughs> ใจ tower สีเทาๆอ่ะ เรียกว่าท้อจัดนะวันนั้น มันยากเกินนะทุกคนนะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอเค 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 โอ้โห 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 โอเค โอเคอีก15ด่านทุกคน ทนอยู่กับผมก่อนอีกนิดหนึ่ง15ด่าน โอเค <laughs> โอเคครับ สวย อันนี้เรียกได้ว่าผมเปิดเพลงเองเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะครับ บอกเลยว่าไปกันแบบเรียวๆนะครับสดๆเลยเนี่ย <laughs> ไปผมแบบพร้อมกันเลยนะครับ นี่ โอ้โหเสียวไส้จัดๆแต่ดีนะครับที่เราฝึก obby มาอย่างโอ้อย่างทรมาน มาก่อนหน้านี้นะครับ นี่คือบุญเก่าเรานะฮะ ที่ทำให้ เราเก่ง obby ได้มากขึ้นนะครับปึ๊บโอเค <laughs> เกือบแล้วเชียว โอเค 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 โอเคโอ้โห โอ้โห what ไปได้จริงเหรอ ไปได้จริงดิ ไปได้จริงเหรอทุกคน โอเค <laughs> มันไปได้จริงครับโอ้ นึกว่าจะไปไม่ได้ไกลเกินเมื่อกี้ โอเค <laughs> เกือบแล้วเริ่มไกลคือแบบ เกือบจะเกินขีดจำกัดของเราแล้ว บอกเลยว่าถ้าไกลกว่านั้นอีกสัก หนึ่งสตาร์ทนะโอ้ยไปไม่ได้แน่นอนครับทุกคน มันน่าจะยากมากๆแน่ๆนะครับ โอเคโอเคเมื่อกี้พลาดนะครับลืมดู ว่ามีที่หมุนนี่ด้วย โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค 0.02 ดูหน่อยดิโอ้ เราลัดมาแบบนี้เลยอ่ะโอ้โห เรียกได้ว่าคนสร้างเกมกำหมัด นะเมื่อกี้ โอ้โห 10,000 คนจะผ่านแค่คนเดียว ดูที่โอ้เริ่มแล้วเริ่มติดครับ โอ้ยเริ่มติดครับทุกคนเอาอะไรไง speedrun เริ่มไม่ได้โอเคโอเค ถามว่าทำไมต้อง speedrun นะครับผมไม่อยากจะเสียเวลาทุกคนมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องเก่งเพื่อความเมามันของทุกคนแต่ทุกคนเศร้านะครับนี่แหละเราจึงต้องเก่ง obby นะครับเพื่อ ที่จะผ่านในจุดที่มันยากมากๆให้กับทุกคนดูโอเค โอเคอุ้ยตกอุ้ยตรงนี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ครับทุกคน โอเค อันนี้ wall hop wall hop ได้อยู่ปะ <laughs> ขอลองหน่อยน่าจะได้นะทุกคนแต่แค่นี้มันยัง ไม่ใช่ wall hop นะทุกคน โอเค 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 เหลืออีก4 stage วู้อะ <laughs> โดนหลอกบอกเลยเปลี่ยนกันสดๆนะครับหมายถึงว่าเปลี่ยนเพลงนี่แหละ <laughs> เปลี่ยนเพลงแบบสดๆนะครับไม่ต้องไปตัดต่อเลยตอนนี้เนี่ย โอ้เลียวๆนะครับทุกคนว่าเราจะผ่านจริงหรือผ่าน fake เนี่ย <laughs> ผ่าน fake แน่นอนอันนี้ไม่ได้ตัดต่อแน่นอนนะครับเพราะว่า เพลงก็ต้องเปิดเร็วๆแต่ถามว่ายากไหมโอ้ยวิ่ง <laughs> ลอกสีแดงโอ้เรียกได้ว่า ถ้าถ่ายสดๆแบบไม่ตัดต่อมันก็จะแบบนี้แหละทุกคนนะครับอย่าว่ากันเลยนะครับถ้าเราพลาดนะครับเพราะอะไรเราเป็นมนุษย์นะ <laughs> เนี่ยไหมเริ่มแล้ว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 มันสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ยไม่น่านะทุกคนนะ เพราะเราคือมนุษย์เราเลยพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าว่ากันถ้าผมพลาด นิดนึง ใช่ไหม โอเค <laughs> โอ้ stage เดียวสุดท้ายสู้ โอ้เดี๋ยว จบแล้วครับ โอ้ยอ๋อ <laughs> อะไรเนี่ยจุดสุดท้าย และ เฮ้ย ประชุบ เอ้า โอ้โห เอาแล้วไง มันยังไม่จบนี่หว่า <laughs> stage นรกโอ้ไปถึงไหนไม่รู้ครับลุยต่อโอ้ย <laughs> คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่าทุกคนเพราะผมไม่หลังจากนี้นี่คือผมไม่รู้เลยครับว่า stage ต่อไปมันคืออะไรยังไงนะครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะยังไม่มี save เลยอะ อย่าบอกนะอ๋อนึกว่าจะไปแบบไม่มี save อันนั้นก็เกินไปนะ <laughs> โอเค ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะยาวเท่าไหร่ทุกคน ผมไม่รู้ว่าต้องเล่นกันอีกสัก กี่ stage ชึบ โอเคจนกว่าผมจะเล่นไม่ไหวครับทุกคน โอเค <laughs> ได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ยังได้อยู่นะครับโอ้นี่ต้องเกาะไอ้ต้องเริ่มเกาะ โอ้โห โอ้โห เนี่ยเริ่ม โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ <laughs> เริ่มต้องเกาะอุ้ย โอเคโอเคใจเย็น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 โอเค1 2 3อุ้ยมีคนมาถึงนี่แล้ว โอ้น่าจะเพิ่งเข้ามาครับคนเก่งแน่นอนคนนี้ โอ้ยไม่ถึง โอ้ไกลจัด ทำไมไกลขนาดนี้ล่ะครับ โอ้เพื่อนเริ่มติดเพื่อนเริ่มติด ยังไงนะ โอ้ยากเกิน <laughs> มันมีติดหัวด้วยเมื่อกี้ โอเคอย่าพลาดอย่าพลาด นี่เดี๋ยวมันกลับไปที่เดิมไอ้ตรงติดหัวยากจริงครับเมื่อกี้ที่เพื่อนตกอ่ะ นี่ครับ โอ้โหไม่แปลกเลยนะครับที่เพื่อนตกเมื่อกี้ ต <laughs> รงเมื่อกี้ยากจัดเอาล่ะ เพลงต่อไปมาครับ เปิดกันสุดๆแบบนี้เลยนะครับ <laughs> นะไม่มีการตัดต่อโอ้โหแล้วดูเครียดทีบจัดห้ามโดนดอกไม้แดงครับ โดนเท่ากับตุยเย่แล้วเราต้องรู้ทางด้วยเนี่ย มันทางไหนเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ย what เนี่ยทุกคนโอ้โหแบบนี้ดีจัดทุกคนแบบนี้ดีจริงนะครับไม่ได้แล้วเอาพี่ดีๆนี้มานานโอ้โห โอ้ต้องทางไหนอ่ะ ต้องทางไหนอ่ะ what is that ทางนี้ป่ะ แล้วก็ค่อยกระโดดไปข้างหลัง อ๋อเย้สวัสดีครับทุกคน โอ้โห โอ้โหน่าจะยาวอ่ะทุกคน <laughs> โอเค โอ้เริ่มแล้ว เทคนิคเริ่มมาวันนี้ FC เราอ่ะ โอ้ใช่ครับ FC ถึงด่าน219อย่าบอกนะมีสิ้นสุดถึงด่าน <laughs> 200เลยเหรอ บ้าจัด จริงไหมเนี่ย โอเคขอบคุณครับ FC ที่มาตามกัน โอ้โอเค speedrun กว่านี้อีกตัวเราโอ้ Tower of ดอกไม้ โอเคเร็ววันนี้อันนี้คือต้องเร่งตัวเองละ อันนี้คืออะไรโอ้โหเนี่ยเร่งเกินก็ไม่ดีนะทุกคนเห็นปะเร่งเกินก็จะพลาดนะครับทุกคนอย่าเร่งตัวเองเกินไปอย่าเร่งเกินไปแต่ว่าพยายามเนาะโอเคอย่าเร่งตัวเองเกินไปโอเคย้ำครับย้ำให้กับตัวเองนี่แหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวตัวเองจะพลาดเยอะนะครับทุกคนโอเค โอเคโอเคโอ้โหโดนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือไม่กี่ stage แล้วไม่กี่ stage แล้วโอเค ไม่กี่ stage แล้วโอเค <laughs> โอเคไม่กี่ stage ไม่กี่ stage โอเคโอเคโอ้โห ลงหลายทีครับทุกคนแต่ว่าได้อยู่ครับทุกคนโอเค โอ้โหอันนี้เทคนิคนี้แล้วครับ ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยอ๋อถ้าไปพลาดคือเรียบร้อยครับ เอาใหม่ใหม่โอเค ตรงนี้ตรงนี้ โอเคอ๋อไม่ใช่ครับคือมันไม่ได้เป็นรูครับ <laughs> มันคือต้องไปทางที่ถูกต้องโอเค โอ้ชุบ โอเค อืม โอเคโอเคโอเคสวย สวยสวยโอ้โห control ต้องเป๊ะ control ต้องเป๊ะ control control ต้องเป๊ะ control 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 ต้องเป๊ะ <laughs> เพลงต่อไปกันต่อครับทุกคน ไปลุย ลุยโอ้โห เริ่มแล้วเริ่มไกลแล้วทุกคน <laughs> ต้องเริ่มแบบกระโดดแบบเป๊ะๆอุ้ยนี่ไงโอ้โหหมุนทีเดียว โอ้โห โอ้โหเริ่มแล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้ครับตอนนี้ พลาดไม่ได้โอ้โหดูกระโดดพลาดนิดเดียวนี่คือแบบ เสี้ยวเล็บขบอะ <laughs> เสี้ยวเล็บขบแน่นอนอะ โอเค ต้องกระโดดแบบเสี้ยวเล็บขบนะครับตอนนี้ โอ้ การ control ของมุมกล้องล้วนๆแล้วตอนนี้โอเค โอเค โอเค โอเคได้อยู่ โอเค โอ้ยเอาเมื่อกี้เป็นการเกาะ รีเร็วไปหน่อยครับ โอ้ โอเคเอาไม่ โอเค <laughs> What is that อะไรเนี่ยอะไรอึ๊บโอ้โหเราต้องไปทีละนิด ขาวเวอร์ด่าน178โอ้โหดู obby สวยจัดอะ179ครับผม178เป็น179เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะพูดผิดป่ะ <laughs> พูดผิดป่ะ โอเคอ๋อนี่คือกระโดดสูงครับทุกคนโอเคต้องรอจังหวะเรียบร้อยขึ้นได้ครับโอ้โหดู เฮ้ยทำมาดีเกินนะบางทีอ่ะโอ้โหไม่เจอ obby ดีขนาดนี้มานาน <laughs> โอเคโอเคอุ้ยอุ้ย โอเค เผลอกระโดดไปแล้วเมื่อกี้ เกือบไป เป็นทางหลอก โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหดูคือเคลียร์ทีมมากเลยทุกคนเล่นเพลินสุดๆ <laughs> เป็น obby ที่เล่นเพลินจริงนะทุกคนนะเพลินจัดๆโอเคแผนต่อครับแผนต่อครับ โอเค โอเคโอ้โหเริ่มสไลด์เริ่มสไลด์ครับเริ่มสไลด์ครับโอเค โอ้ทุกคน <laughs> 20 stage ผ่านมาเรียบร้อยโอ้กระโดดไกลจัดแล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ what เออชุบ โอเค โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังอ๋อ ไออันข้างบนกระโดดไม่ได้ต้องไปอีกทางนึงเมื่อกี้ โอ้โห โอ้ดูแต่ <laughs> ดูแต่ละอันคือเขาเคลียร์ทีมมากนะครับทุกคน คือสร้างแต่ละอันคือตั้งใจมากเลยทุกคนดูดิ โอ้ โอ้โหกระโดดไม่ก่อนนี่คือเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โอเค โอเคเรียบร้อยครับ อู้เริ่มไกลเริ่มไกลครับ อู้กี่สตาร์ทครับนั่น ฮึบฮึบอ๋อโอเค โอเค เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ โอเค183นะครับ อันนี้คือต้องกระโดดแบบนี้แล้วก็ไปแบบนี้ฮึบโอเค โอเค184เริ่มแบบ <laughs> เริ่มแบบสร้างแบบประหยัดงบนะเริ่มวางบล็อกน้อยๆนะครับตอนนี้ <laughs> แนวนี้เขาเรียกว่าสร้างแบบประหยัดงบนะครับหรือว่าพูดกลมๆก็คือแบบทำให้มันยากขึ้นนั่นเองนะฮะทุกคนโอ้การควบคุมกล้องต้องเริ่มมาแบมเอา โอ้เพลงจบไม่สวยเท่าไหร่งั้นขอเพลงนี้ที่ผมชอบมาก Let's go ครับ อีกนิดเดียวทุกคน อีกไม่ไกลใกล้ถึงฝั่งฝันนิดเดียว1 2 3โอเค ยังกระโดดถึงอยู่ โอเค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  อึ๊บโอเคอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ยเดี๋ยวเราจะจบแล้วเหรอโอเคกูไม่อยากจบเลยครับ obby เขาดีจัดต้องพูดงี้เอ้าโดนอะไรตายอ่ะ วะ วะ วะโดนอะไรตายเมื่อกี้ ฮะ โดนอะไรตายเอ่ย ไม่รู้ครับหรือว่าขาวๆนี่โดนไม่ได้เหรอ โอ้ผม panic ครับ <laughs> นึกว่าขาวๆโดนไม่ได้โดนได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นแบบใหม่เดินไปข้างหน้า1ก้าวแล้วก็ค่อยกระโดด พอดีครับ ไป เฮ้ยโอ้ what is that ทำไมเมื่อกี้ติดหัวอ๋อต้องไปทางนี้ โอเค <laughs> โอเคกระโดดซ้ายนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนี่ยโอเค โอเค โอ้โห โอ้โหนี่เล่นกับเทคนิคการหมุนกล้องครับการหมุนกล้องต้องมาการหมุนกล้องต้องมาการหมุนก้าวต้องมี ไป แดงแดง อ๋ออ๋อ โอเค <laughs> จะ200 stage แล้วครับทุกคนเรามาไวอยู่ไหมทุกคนคิดว่าไงคิดว่าไงคิดว่าโอ้ยนี่ไม่ได้ครับ โอ้โห ว้าเมื่อกี้ โอเคโอเคโอ้โหไม่ได้ครับเอาไม่ มาไวอยู่หรือเปล่า พยายามให้ไวที่สุดนะครับเพื่อประหยัดเวลา นะครับทุกคนอาจจะต้องแบบนี้ป่ะ ปึ๊บโอ้ยใช่ครับโอ้โอเค อ๋อต้องไปทางนี้ โอ้โห โอ้ <laughs> อ๋อทางนี้นี่เองโอเคเจอทางแล้วครับฮึบฮึบโอ้โอ้กระโดดเลย เกือบเลย โอ้เกือบเลยครับเกือบเลยครับ อู้กระโดดไกลจัดแต่ว่ายังไหวอยู่ อู้แดงๆอู้ไม่แบด <laughs> แดงๆเริ่มแบบเริ่มลามเหมือนติดเชื้อนะครับตอนนี้อึ๊บ โอ้โหการหมุนกล้องการกระโดดคือต้องเป๊ะตอนนี้คือไม่เป๊ะไม่ได้เลยครับทุกคน <laughs> สมแล้วครับที่มันยากโอเค โอเค โอเค โอเคโอเค เชบโอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบ โอเคโอ้โหฮึบโอ้โหนี่ว่ามันจะเร็วกว่านี้นิดนึงเริ่มใหม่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  โอเคโอเคฮึบโอเคนี่ก็เกือบเลย <laughs> บังคับยากจริงครับ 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 อีกนิดเดียวโอ้โห100โอ้โห197อึบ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 โอ้โอ้ไม่ได้เหรออ๋อเดี๋ยวนะแบบ <laughs> อ๋อฟ้านี่เองปะโถ ป้ามท่วมเรียบร้อย อีกนิดเดียวครับทุกคนอีกนิดเดียวครับ เปิดเพลงต่อเลยแล้วกันนะครับ มา ว้าว what is what <laughs> โอ้ช็อกเลย โอ้ tower อะไรครับนั่น ผมกำลังมา tower อะไร ผมอยู่ที่ไหน <laughs> อวกาศเหรอ What มาได้ มั้งได้อยู่มั้งทุกคน โอเคโอ้เน้นการคุมกล้องครับทุกคน เน้นการคุมอุ้ย my bad อุ้ยโอ้โห เกิดไกลจัด <laughs> โอเคต้องเน้นการคุมกล้องนะครับใน tower นี้นะครับเนี่ยต้องเน้นการคุมกล้องนะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติทุกคนต้องตั้งสติโอเค โอเคตั้งสติตั้งสติเนี่ย โอเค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  โอเค โอ้ปุ๊บ ปุ๊บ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 โอ้โห โอ้โห ช้าไปนิดเดียวไม่ได้เลยอะ ฮู้ มาเอาไหม ต้องพยายามไม่พลาด พยายามไม่พลาด โอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นทุกคน โอ้โหมันยากนะทุกคนเริ่มยากแล้วครับ เริ่มยากแล้วครับ โอเค อู้ ต้องเดินไวเท่าที่มันหมุนอย่าเดินไวเกินไปก็ไม่ได้อีก โอ้โหโอ้โหนี่โดนได้ไหมเนี่ย ผมเกรงว่าไม่ได้ว่ะทุกคน ผมเกรงว่าไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> ผมเกรงว่าไม่ได้ว่ะทุกคน เราไม่เสี่ยงก่อนดีกว่านะครับทุกคน โอเค โอเคโอ้โห Tower of what is that อะ <laughs> โอ้ โอเคโอเคโอเคสวยโอ้โหเดี๋ยวไกลเกินอันเนี้ย อันนี้ไกลเกินหรือเปล่าวะทุกคน เฮ้ยมันไกลเกินอะ โอ้ <laughs> แล้ว tower นี่พลาดไม่ได้ด้วยทุกคน โอ้พลาดคือเรียบร้อยครับทุกคนเออไปแบบนี้ก็ได้นี่หว่าใช่ไหมโอเค โอ้ไปไม่ได้ครับ ใครบอกไปไม่ได้ไปได้ครับ tower นี้โอ้โหติดหัวอีก โอ้ <laughs> พลาดไม่ได้เป็น tower ที่พลาดไม่ได้จริงๆ โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิด ไปเอาเพลงมาใส่ตอนตัดต่อแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวพลาด จังหวะช่วงกลางๆจะได้ warp ไปเลยนะทุกคนจะได้ warp ไปดูตอนที่ผมพลาดตรงนั้นนะครับ <laughs> โดยที่เพลงไม่ขัดนะครับ โอเค โอเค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  ตรงนี้หรือว่ากระโดดปกติไปได้เลยเหรอได้เหรอได้จริงเหรอ1 2 3อ๋อได้นี่หว่าไม่ต้องใช้ trick ครับคือบางทีมันจ้ำสูงจนต้องใช้ trick ที่แบบผมใช้เมื่อกี้นะแบบจ้ำไกลแบบจะไกลแบบไกลเกิน <laughs> ไกลแบบไกลจัดๆอะทุกคนนะครับแบบนั้นคือต้องใช้ trick เลยเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ฮึบโอ้โห เริ่มไกลจัดโอเคตรงนี้ป่ะที่ผมพลาดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้โอเค โอ้ โอเค โอ้ย ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นครับโอ้โหตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นครับโอเคโอเค โอเคตื่นเต้นจัดเลยทุกคน อันนี้เป็นไง โอ้ <laughs> เฮ้ย โอ้โหอะไรมา นึกว่าจะ <laughs> เหวี่ยงใส่ผมแล้วอันนี้มันเหวี่ยงยังไงเนี่ยเอามันเหวี่ยงแบบนี้อ่ะโอเค โอ้โห โอเคทางนี้ต้องไปไวครับ โอ้โหตื่นเต้นครับพลาดคือเล่นใหม่นะครับทุกคน พลาดคือเล่นใหม่นะครับ โอเคกระโดดไม่ได้ครับ โอ เคพลาดคือเล่นใหม่นะครับทุกคนหนึ่งตามท้าย1 2 3โอ้ <laughs> เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมไม่ใส่เพลงดีกว่าให้เจอความกดดันแบบผม บอกเลยว่าจำเมื่อกี้พลาดปุ๊บจบ watch out hot sand อะไรให้ดูอะไรแสนร้อน มันร้อนแล้วครับ <laughs> นึกว่าเครื่องสวนสนุก มันร้อนจัดเลยครับตอนนี้ เอาอะไรไง last difficulty เนี่ยหรือว่าความยากระดับสุดท้ายอ่ะเปิดเพลงให้หน่อยแล้วกันอันนี้เริ่มเดือดเดือดแน่นอนทุกคนเดือดแน่นอนเดือดแน่นอนโอเคโอเคอือฮึอือฮึอือฮึโอเคโอเคอือฮึ อือฮึโอเค โอเคอือฮึโอ้โหแต่ละอันคือ <laughs> มันยาวมากจริงๆนะทุกคนคือแบบอย่างไกลอ่ะไกลจัดนะทุกคนดูปุ๊บโอ้โห อะไรบ้างเนี่ย <laughs> เหมือนเล่นอยู่ในสวนสนุกเนี่ยครับทุกคนแต่ละอันนี่คือแบบ โอ้ไกลจัดจัด โอเคอันนี้ได้อยู่ โอเค เนี่ยโอ้โหเกือบพลาดเมื่อกี้และสวนสนุกชั้น2 <laughs> ชั้น2มีให้กระโดดหลบด้วยครับระหว่างสวนสนุกนี้อึ๊บโอเคโอเค โอเค โอเค โอเคโอเค โอเคปุ๊บโอ้ยความแม่น ความ <gasps> ติดหัวด้วยเหรอ <laughs> ยากเกินนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห แล้วยังไม่จบโอ้โห <laughs> เกือบไม่จบแล้ว ถ้าพลาดนี่คือเรียบร้อยนะเมื่อกี้ โอเค โอเค โอ้ โหนี่คือถ้าพลาดต้องเริ่มโอ้โหพี่จ๋า <laughs> พี่จ๋านี่อายุซีเรียสปะเนี่ย โอ้โห โอ้ ยากมากยากมากเนี่ยตรงนี้ยากครับ ตรงนี้ยากครับตรงนี้ยากเลยแหละ <laughs> ตรงนี้ยากเลยแหละเมื่อกี้ ตรงนี้เมื่อกี้โอ้ <laughs> อ้อมไกลจัดอะทุกคนโอ้ เนี่ยยากเลยแหละตรงเนี้ยยากเลยครับโอเค ฮึบฮึบฮึบโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหแดงแดงอะไรอะอะไรอะแดงแดงอะไรอะแดงแดงอะไรอะอะไรอะอะไรอะโอเคมาข้างบนมาข้างบน อะไรอะ โอ้โหเกือบ โอ้โหแดงแดงอะไรอะอันนี้ควบคุมแบบให้ตรงเป๊ะๆถึงจะผ่านและตรงนี้ไกลจัดจัดเฮ้ยโอ้นึกว่า obby เอ้ยนึกว่า wall hop <laughs> นึกว่า wall hop wall hop ไปก่อนแล้วไม่ใช่ครับไม่ต้อง wall hop ครับ อุ้ยโอ้เดิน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 ไปก้าวหนึ่งไม่ได้ครับเมื่อกี้มันติดหัวด้วยเป็น timing ที่แบบ <laughs> โอ้แปลกประหลาดจริงๆยากครับยากครับตรงนี้ยากครับหรือว่าเราแบบนี้ได้ปะแป๊บนึงนะ โอเค ได้ดีกว่า <laughs> 1 2 3โอเค โอเค <laughs> นี่อะไรเนี่ยเล็กๆ1บล็อก1บล็อก โอเคโอเคไม่ยากครับ ยังไม่ยากครับ โอเค โอ้โหติดหัวอีกเหรอ โอ้โห มันยังไม่พอเนี่ย โอ้โหต้องกระโดดหลบติดหัวด้วยเมื่อกี้โอ้ obby บ้าจัดครีเอทีฟมากทุกคนเอาไป11เต็ม10ครับ obby นี่ดีมากผมเอาไปว่าดีที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า obby อื่นก็คือใกล้เคียงกับอันนี้นั่นแหละนะครับดีหมดนั่นแหละนะครับไม่มีอันไหนไม่ดีนะแต่ว่านี่คือแบบ <laughs> ต้องให้เขาหน่อยครับดีจริงดีจริงทุกคนดีแบบดีจัดเลย นะแบบครีเอทีฟแบบทุกคนสร้างสรรค์มากนะครับไม่ได้เล่น obby สร้างสรรค์มานานครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร นะครับเพราะว่า obby ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยมีนะมีแต่ brainrot ใช่ไหม แต่ brainrot ก็สนุกดีผมสนุกหมดแหละ เพราะเราบ้าเกมใช่ไหม เราบ้าเกมอยู่แล้ว <laughs> โอ้ โอเค โอเค ปึ๊บโอ้ไม่แบดครับ ควบคุมกล้องให้ดีควบคุมกล้องให้ดีครับ ควบคุมกล้องให้ดีครับ โอเค โอเค โอเคควบคุมกล้องให้ดีครับ โอ้ยไม่แบดครับโอ้โห แย่จัดเมื่อกี้ โอ้ <laughs> ในที่สุด โอเค โอ้พลาดเยอะนะเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้พลาดเยอะมากนะครับ ยากนะทุกคนอันนี้อะไรอีกเนี่ยอันนี้อะไรอีกเนี่ยอ๋อต้องขึ้นมาข้างบนเหรอ ข้างบนนี้ปะ แล้วก็ วะ <laughs> ไม่น่าใช่ครับเมื่อกี้เล่นมั่วครับน่าจะแบบนี้ทุกคนปึ๊บแล้วก็ฟึบอย่างนี้ คนสร้างเกมน่าจะอยากให้เล่นแบบนี้แน่นอน <laughs> แต่เราเล่นอะไรของเราไม่รู้เมื่อกี้อันนี้คืออะไรอ่ะ ขึ้นมาบนนี้อ่ะ ไม่เสียตรงนี้โอเค แล้วก็ โอเค ไม่ยากอุ๊ย ส่วนตรงนี้คือแบบนี้อ่ะ อู้โอ้โหมีเป้งๆมาด้วยครับแข็ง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  มีอะไรแข็งแข็งมาด้วยครับเมื่อกี้โอเค ทางนั้นตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอ้โห โอเค โอเค <laughs> Hardcore mode อะ เล่นไหม แต่ไปดิ Let's go ครับ เอาไว้เจอใหม่ คลิปหน้าครับ See you ครับ